ยอดครับ สวยงามครับสวยงามครับขอบคุณครับ
ขณะนี้กำลังปล่อยน้ำลงคลองไส้ไก่นะครับนี่เรียกคลองไส้ไก่ เพื่อที่จะให้มีน้ำ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมบ่อนะเป็นหลุมบ่อเป็นน้ำ พักเป็นระยะระยะไป นะครับตอนไหนท่านผู้กำกับก็ สุดยอดครับแม่ติ๋มครับตอนนี้ ครับท่านผู้กำกับขอบคุณแม่ติ๋มครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้คือ การทำแซนด์วิชนะครับอาหารให้ปลานะครับเราจะทำเป็นชั้นๆอย่างแรกนะครับเราจะเอาฟาง ปูพื้นหลังจากนั้นก็เอาขี้วัวลง หลังจากนั้นเราก็เหยียบนะครับ เหยียบให้มันแน่นนะครับ จากนั้นเราก็เอาฟางมาลง ครับแล้วก็เอาขี้วัวเป็นชั้นๆนะครับ ถ้าเรามีสุ่มนะครับสุ่มไก่ก็สามารถใช้ได้นะครับนี่คือ เมื่อมันอยู่ในน้ำนะครับมันก็จะเกิดการย่อยสลายจุลินทรีย์สิ่งมีชีวิต มันก็จะ เกิดขึ้นนะครับ พวกปลานะครับปูกุ้งหอยก็จะมากินเป็นอาหารนะครับ อาหารแบบนี้นะครับพวกปลานะครับจะไม่มีมันเหมือนหัวอาหารนะครับ จะปลอดภัยนะครับอายุยืนนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับมื้อนี้ก็เป็นมือดีนะครับวันศุกร์ที่ 22 ครับมื้อนี้ท่าน กับร้องนะครับก็มีจิตใจใส่ศรัทธาเอาปูมามอบให้ผู้กับ ผู้กองตำรวจรับมอบแล้ว ก็สิได้ปล่อยให้มันแพร่ให้มันพัน
ปล่อยให้มันแปร
ให้มันขยายเต็มให้มันเป็นร้อยโตพันโตให้พี่น้องตำรวจโนนศิลาเฮ้าไว้ คนปูลาบปูเด้อโอเคเนาะเอาตัวแทนครับตัวแทนครับ
นั่นครับ
ครับ
พอดีเลยใส่อยู่
กัดมือนะครับกัดมือได้
ครับ ครับนี่คือปูครับโอ้ย
ต้นมัน
ตัวบาดเจ็บตัวบาดเจ็บตัวบาดเจ็บ
ตัวบาดเจ็บ ครับ
เงา
ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล